สำหรับคนที่มีปัญหาด้านสายตาการใส่คอนแทคเลนส์นั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่สะดวกคล่องตัวมากกว่าการใส่แว่นตานะคะ แต่ว่าเราเองก็ควรต้องหยุดใส่คอนแทคเลนส์เมื่อมีสัญญาณอันตรายดังนี้ค่ะ ตาแห้งมากผิดปกติ ในรายที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีอาการตาแห้ง อาจใช้น้ำตาเทียมหยอดเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาได้ แต่ถ้าหากมีอาการตาแห้งมากผิดปกติ หรือน้ำตาเทียมก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ดวงตาอาจจะเริ่มมีอาการผิดปกติได้ค่ะ ตาแดง เคืองตา ขี้ตาเหนียว มีเศษโปรตีนเกาะที่ตาและคอนแทคเลนส์ อาการนี้เป็นสัญญาณของการอักเสบของกระจกตาและเยื่อบุตา ซึ่งนอกจากอาการดังกล่าวแล้วยังทำให้เกิดภาพมัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีตุ่มอักเสบที่เปลือกตาด้านใน นอกจากจะพบตุ่มอักเสบแล้วนะคะ ก็ยังอาจจะพบอาการข้างเคียงอื่นๆร่วมด้วย ได้แก่ตาแดง ระคายเคือง ตาไม่สู้แสง และอาจจะมีภาวะหนังตาตกร่วมด้วยค่ะ เกิดจุดเล็กๆที่ตาดำ เป็นอาการจากเยื่อบุผิวกระจกตาอักเสบที่เกิดจากบาดแผล หรืออาการช้ำของเยื่อตาในขณะที่ตาแห้ง มีอาการแพ้หรือขาดออกซิเจนจากการใส่คอนแทคเลนส์นานๆ หรือคอนแทคเลนส์ที่ได้มาตรฐาน ค่าอมน้ำต่ำ และหรือออกซิเจนถ่ายเทไม่สะดวก สิ่งที่อันตรายไปกว่าจุดเล็กๆก็คือถ้าหากมีแผลเป็นจุดเล็กๆหลายจุดมารวมกัน ก็อาจจะกลายเป็นแผลใหญ่ที่อาจติดเชื้อได้ง่าย ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างมากทีเดียวค่ะ ตาแดง เคืองตา ตาสู้แสงไม่ได้ มีขี้ตามาก น้ำตาไหลตลอดเวลา และหรือมีหนองในช่องม่านตา เป็นอาการของกระจกตาติดเชื้อ ที่เมื่อตรวจกับจักษุแพทย์อาจจะพบจุดขาวที่กระจกตา กระจกตาฝ้า กระจกตาบาง หรือบวมร่วมด้วย อาการนี้มักจะพบได้บ่อยและมาจากหลากหลายสาเหตุ ทั้งจากการดูแลรักษาความสะอาดเลนส์ของตัวผู้ใช้เองจากคุณภาพของเลนส์ที่ไม่ได้มาตรฐานน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน คอนแทคเลนส์หรือน้ำตาล้างคอนแทคเลนส์หมดอายุ หรือใส่คอนแทคเลนส์ข้ามคืน ก่อนใช้คอนแทคเลนส์เราควรจะพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพตาก่อนนะคะ ว่าสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือไม่ ควรจะเลือกคอนแทคเลนส์แบบใดถึงจะเหมาะสม ก่อนถอดคอนแทคเลนส์ควรต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือน้ำยาล้างมือทุกครั้ง รวมถึงควรต้องตัดเล็บให้สั้นก่อนจะถอดหรือใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ควรถอดคอนแทคเลนส์ออกมาล้างทุกวัน แล้วล้างด้วยน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เท่านั้น ส่วนวิธีการในการล้างคอนแทคเลนส์ให้ถอดคอนแทคเลนส์วางไว้บนฝ่ามืออย่างนุ่มนวล แล้วเทน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ลงบนเลนส์ประมาณ ห้าถึงสิบ หยด โดยใช้ปลายนิ้วถูเอาคราบลื่นๆที่เป็นคราบโปรตีนออกเบาๆ หยิบคอนแทคเลนส์ใส่ตลับคอนแทคเลนส์ที่ล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เทน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ให้ท่วมเลนส์และปิดฝาทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังควรต้องเปลี่ยนตลับใส่คอนแทคเลนส์ทุกๆ สาม เดือน ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ขณะนอนหลับและขณะว่ายน้ำ ถ้าหากมีอาการผิดปกติเมื่อใช้คอนแทคเลนส์ควรหยุดใช้แล้วปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ ในปัจจุบันนี้คนไทยมีปัญหาสายตาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีตัวการร้ายทำลายสายตาอยู่รอบตัว ทั้งจากการทำงานและการเรียนที่ต้องจ้องหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่เกิดจากรังสี ยู วี ของแสงแดดและดวงไฟ ลองมาดูกันนะคะว่าสัญญาณอันตรายแบบไหนที่บอกว่าเราควรต้องตรวจสายตาด่วน ปวดตา ภาพโฟกัสเบลอ วิงเวียนศีรษะ แสบตา ตาแห้ง เห็นภาพซ้อนโดยกลุ่มคนที่ควรตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำ ได้แก่วัยทำงานและวัยเรียนที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต เป็นประจำ ปัญหาสายตาของคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้สายตาจ้องหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีแสงสีฟ้าที่เป็นภัยต่อดวงตาอย่างต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทำงานที่บ้านและเรียนหนังสือแบบออนไลน์ถ้าหากว่าดวงตากระทบกับแสงสีฟ้านานเกินไป จะส่งผลเสียต่อเซลล์จุดรับภาพของดวงตา ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค computer vision syndrome โดยจะมีอาการปวดตาและภาพโฟกัสเบลอ สำหรับวิธีการในการถนอมสายตาระหว่างเรียนทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ควรใช้สายตาตามหลัก ยี่สิบ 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 นั่นคือใช้สายตา ยี่สิบ นาที ควรพักสายตาโดยมองไประยะไกล ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีปรับความสว่างหน้าจอให้เหมาะสม สวมแว่นตาที่ประกอบเลนส์ป้องกันแสงสีฟ้า เปลี่ยนอิริยาบถหรือเคลื่อนไหวบ่อยๆ เพื่อลดอาการปวดเมื่อยของร่างกาย นั่งทำงานในห้องแอร์เป็นเวลานาน มีโอกาสเกิดภาวะตาแห้งจากฟิล์มน้ำตาระเหย ส่งผลทำให้แสบตาและตาแดงค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์ แนะนำเลยให้ใช้น้ำตาเทียมหยอดตา เพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นที่ผิวตากระพริบตา สิบห้า ครั้งต่อนาที และสลับสวมแว่นสายตาขนาดใหญ่เพื่อบรรเทาอาการตาแห้ง สำหรับผู้ที่ใช้สายตากลางแจ้งเป็นเวลานาน เช่นผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะ นักกีฬากลางแจ้ง หรืออาชีพที่ต้องทำงานกลางแดด ถ้าหากต้องเผชิญกับแสงแดดที่มีรังสี ยู วี ในปริมาณมาก ซึ่งเป็นอันตรายต่อดวงตา ก็อาจทำให้เกิดโรคต้อเนื้อ กระจกตาอักเสบ ปวดตา รวมทั้งโรคต้อกระจก และจอตาเสื่อมได้ค่ะ เมื่อต้องออกไปเผชิญกับแสงแดดก็แนะนำนะคะว่าควรต้องสวมใส่แว่นกันแดดเพื่อถนอมดวงตาจากแสงแดดจ้าและรังสี ยู วี โดยเราควรจะเลือกสวมแว่นกันแดดคุณภาพ เพราะการสวมแว่นกันแดดนั้นจะทำให้รูม่านตาขยายขึ้นจากความเข้มของเลนส์ ถ้าหากสวมแว่นที่ไม่มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี ยู วี จะยิ่งส่งผลเสียต่อดวงตามากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์หรืออ่านหนังสือในเวลากลางคืน ใครที่ชอบดูละคร ซีรีส์ หนัง หรืออ่านหนังสือตอนกลางคืนจนเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวัน ที่อาจจะส่งผลทำให้การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ โดยเฉพาะคนที่ชอบดูซีรีส์ในที่มืด หรือที่มีแสงสว่างน้อย นอกจากจะทำให้เกิดภาวะอาการตาล้าแล้วนะคะ ก็ยังจะส่งผลกระทบอื่นๆร่วมด้วยเช่น สารสื่อประสาทในระบบสมองไม่สมดุล ทำให้ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่า วิงเวียนศีรษะ สายตาพร่ามัว สำหรับผู้ที่ชอบอ่านหนังสือเป็นประจำ ถ้าหากอ่านหนังสือในระยะใกล้เกินไป หรือในที่ที่แสงไม่เพียงพอเป็นเวลานาน ก็สามารถเกิดอาการปวดตา ล้าตา และเห็นภาพซ้อนได้เช่นเดียวกัน จึงควรปฏิบัติดังนี้ค่ะควรอ่านหนังสือให้มีระยะห่างจากดวงตาไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร ในที่ที่แสงสว่างเพียงพอ และพักสายตาเป็นระยะ สวมแว่นมองใกล้ที่เป็นเลนส์ลดการล้าตา หากใครที่เริ่มมองเห็นภาพไม่ชัดก็แนะนำเลยนะคะว่าควรต้องเข้ารับการตรวจวัดสายตา เลือกตัดเลนส์ที่เหมาะสมเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น จะช่วยลดอาการล้าของดวงตาได้ผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรืออาชีพงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดสูง ผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรืออาชีพงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดสูง เป็นกลุ่มที่มีการใช้สายตามากและขาดการป้องกันในบางครั้ง โดยเฉพาะงานที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งจากลักษณะงานที่ทำ หรือความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อม แนะนำให้สวมแว่น safety เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด รวมถึงสิ่งแปลกปลอม หรือสารเคมีกระเด็นเข้าตาเพราะหากเกิดความรุนแรงกับดวงตาแล้ว แม้จะรักษาหาย แต่ดวงตาก็ไม่อาจจะกลับไปเป็นปกติสมบูรณ์ได้ดังเดิมค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่มีปัญหาสายตาก็ควรใช้แว่นสายตาที่ทำให้มองเห็นชัดเจน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเวลาอายุมากขึ้น ขบวนการในการเพ่งมองก็จะลดลง ทำให้เกิดภาวะสายตายาวระยะใกล้ โรคต้อกระจก โรคต้อหิน หรือโรคจอตาเสื่อมค่ะเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำ จะทำให้คงการมองเห็นอยู่ตลอด ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เครื่องมือของการตรวจวัดสายตาอาจจำเป็นต้องใช้เครื่องวัดความดันตาร่วมด้วย ถ้าหากตรวจพบอาการผิดปกติ ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้ทันที และยังเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียดวงตาในผู้สูงวัย รวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันสูง และไขมันสูงเป็นต้นค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ